สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ดรดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า ยู ทู ที for บี ซี จี วันนี้ ดรดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ในฐานะหน่วยงานขับเคลื่อน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ส่วนหน้าจังหวัดร้อยเอ็ด และสำนักงานปลัด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ประกอบด้วย อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไซแอนซ์พาร์ค คลินิกเทคโนโลยี ผู้ผลิตสินค้าระดับ โอท็อป และหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจในสถาบันอุดมศึกษา หรือ University Business Incubator จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า ยู ทู ที for บี ซี จี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ หอประชุมคณะพยาบาล อาคารมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ดรดนุช ตันเทิดทิศกล่าวว่าจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจังหวัดที่ได้รับมอบหมายในการดำเนินโครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ยู ทู ที for บี ซี จี จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปด ตำบล โดยมีสถาบันอุดมศึกษาร่วมดำเนินงานทั้งสิ้น ห้า สถาบันได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด และมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบล ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับคำปรึกษาและพัฒนาแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด พร้อมออกสู่ตลาดผู้บริโภค เรามีโอกาสเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและบริการ บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy การผสมผสานระหว่างเศรษฐกิจชีวภาพไบโอ เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular และเศรษฐกิจสีเขียว Green ด้วยองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้ผลิตภัณฑ์และบริการออกสู่ตลาดอย่างเป็นระบบ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมหาวิทยาลัยเป็น System Integrator จัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน กระตุ้นให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่และนักศึกษา มีงานทำในบ้านเกิดของตนเอง ส่งเสริมการตลาดและขายสินค้า ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ผลักดันให้จำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศ โดยอวเป็นผู้พัฒนาระบบในการเชื่อมต่อแพลตฟอร์มที่สำคัญ มีการจัดทำข้อมูล Thailand Community Data ให้สมบูรณ์ครบทุกพื้นที่ รวมถึงการถ่ายทอดการใช้ประโยชน์จาก ที ซี ดี ให้ผู้สนใจทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนระดับตำบล เข้าสู่ระบบการจัดจำหน่ายจริง สำหรับการจัดประชุมโครงการในครั้งนี้ได้แบ่งกิจกรรมเป็นภาคเช้าและภาคบ่าย โดยภาคเช้าเป็นการเสวนาและรับฟังประเด็นความต้องการของผู้ประกอบการ หารือแนวทางการสนับสนุนผู้ประกอบการ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ โครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมตอบข้อซักถาม ซึ่งดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เน้นย้ำถึงความต่อเนื่องของโครงการที่ต้องการให้ความรู้กับประชาชนอย่างแท้จริง เชื่อมั่นว่าโครงการ ยู ทู ที for บี ซี จี สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนได้จนถึงระดับประเทศ ด้วยคุณภาพของสินค้าที่ได้รับการพัฒนาแล้วอย่างยั่งยืน ในการนี้นายเมธี ลิมนิยกุล ผู้อำนวยการกลุ่มสำนักปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้ชี้แจงแนวทางในการประสานเครือข่ายอวในภูมิภาคอีกด้วย สำหรับกิจกรรมช่วงบ่าย ยู ทู ที Live เปิดช็อป แนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า ยู ทู ที for บี ซี จี ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า ยู ทู ที for บี ซี จี โดยมีสินค้าจาก ยี่สิบแปด กลุ่มตำบล ร่วมจัดนิทรรศการการจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้ เป็นการขยายโอกาสและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการในภาคธุรกิจและภาคบริการ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้ไลฟ์ แนะนำสินค้าและช่องทางการสั่งซื้อด้วยตนเอง นอกจากนี้ ดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้มอบเกียรติบัตรแก่ชุมชนและผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนร่วมในการประชุมครั้งนี้อีกด้วย
นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดในฐานะที่เป็นนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็งจากการใช้ทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพื้นที่สู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ชุมชนมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มอบหมายในการดำเนินงานโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลหรือ ยู ทู ที for บี ซี จี จำนวนทั้งหมด สองร้อยแปด ตำบล โดยมี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากการที่เราจัดการส่งเข้าไปร่วมนะครับ ห้ามหาวิทยาลัยได้เข้าไปร่วมนี้ ได้เกิดความการบดีที่ที่ดูแลว่านอกจากที่เราพัฒนาเข้าไปแล้วเนี่ยเราเราจะไม่ทิ้งเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบูรณาการบริการแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่าณวันนี้เนี่ยเราจะนำส่วนนี้เนี่ยเข้ามาสู่ในส่วนส่วนเรื่องของ Big Data ฐานข้อมูลชุมชน ซึ่งเราซึ่งเราดำเนินการการผลิตนะครับ และเราจะพัฒนาในด้านของ ในส่วนของ คือคือมหาลัยตอนนี้กำลังเตรียมพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นเป็นศูนย์เทรดด้วยนะครับ อันนี้คือคือแนวคิดของเราที่จะนำสินค้าของชุมชนเนี่ยที่เราผลิตขึ้นเนี่ยเพื่อให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน แล้วเราเองเราก็ไป ในส่วนของการของงบประมาณส่วนหนึ่งมาจาก
ก็คงหลายครั้งแล้วนะครับ เราได้มาเยี่ยม ยู ทู ที วันก่อนเราก็ผมก็มาเยี่ยม คารามาพร้อมกับคณะคาราวานเป็นพิเศษนิดหนึ่ง นอกจากเรื่องการตรวจเยี่ยมแล้ว เรา ได้นำทีมงาน ที่ดูแลทางด้าน Science Park หรืออุทยานวิทยาศาสตร์ คลินิกเทคโนโลยี ยู พี ไอ และหน่วยงานอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการขับเคลื่อนกับการเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ของกระทรวง เอาไปให้พี่น้องในทุกตำบลได้ใช้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในร้อยเอ็ดที่อยู่ สองร้อยแปด ตำบลที่มีอยู่ ห้า มหาวิทยาลัย ที่ได้ร่วมมือกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในโครงการ บี ทู ที for บี ซี จี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ผมก็เห็นว่าหลายมหาวิทยาลัยก็ยัง ดำเนินการ ต่อเนื่องในหลายๆตำบล แล้วก็มีการ ชักชวนหน่วยงานที่พอจะเติมเต็ม เช่น ที่ราชภัฏร้อยเอ็ดทำ ในการเชิญธนาคารมาร่วม ในเรื่องของการดูแลเรื่องทางด้านการเงิน ครับ และต่อยอดตรงนั้น วันนี้เราจะมาต่อยอดในเรื่องของการ ใช้หน่วยงานของเราให้เป็นประโยชน์ต่อท่าน หน่วยงานที่เราพามาเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่สามารถเอาโน้ตฮาว เอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ไปบ่มเพาะต่อเนื่อง เราเริ่มที่ตำบล ที่มาในวันนี้ก่อนนะครับเราไม่ได้ชักชวนมาทั้งหมดสองร้อยแปดตำบล เนื่องจากว่า เราต้องการให้มีการพูดคุยกันเก็บข้อมูลกันให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นแล้ว ตำบลที่มาร่วมวันนี้นะครับหากว่าได้รับการบริการหรือการดูแลจากหน่วยงานของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ไปเพิ่มเติมอย่างไรก็ค่อยแนะนำต่อนะครับเราก็จะ บ่มเพาะพวกท่านก่อน นะครับเติมเต็ม สิ่งที่ท่านต้องการก่อน วันนี้ ทีมงานก็จะถามท่าน ว่าท่าน ต้องการอะไร ต้องการโนความรู้ทางด้านการตลาดไหมหรือความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเทคโนโลยีไหมหรือต้องการในเรื่องของการพัฒนา ต่อยอดไปทางด้านเป็น ขออย.ไหมหรือการขยายตลาดไปอยู่ในห้างไหมหรือส่งออก นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดผมมาคนเดียวเนี่ยก็คงได้เป็นการแค่ตรวจเยี่ยม นะครับให้กำลังใจ แต่วันนี้ผมเอาทีมงานมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานแนะนำว่า วันนี้ก็ได้มาเยี่ยม มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ เรามาเยี่ยมโครงการ ยู ทู ที ที่เราทำมาในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เราเข้ามาเพื่อที่เราจะต่อยอด ของ ยู ทู ที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราทำอยู่ เจ็ดพัน กว่าตำบลทั่วประเทศนะครับซึ่งที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราทำอยู่ สองร้อยแปด ตำบลนะครับโดยการดูแลของ ห้า มหาวิทยาลัยนะครับมีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นต้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราเอาหน่วยงาน ที่เป็นหน่วยงานประจำที่มีภาระงานในการสร้างผู้ประกอบการมีการบ่มเพาะผู้กับผู้ประกอบการมืออาชีพมี คลินิกเทคโนโลยีที่มีโน้ตฮาวมีความรู้มีองค์ความรู้มาพบกับ ผู้ประกอบการ ยู ทู ที วันนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ทำประมาณ สามสิบ ตำบล นำร่องนะครับในการที่จะเอาเทคโนโลยี เอาองค์ความรู้ทางด้านการตลาดทางด้านบัญชี และก็ การบ่มเพาะของผู้ประกอบการเข้ามาพบกันนะครับซึ่งก็จะมีการพูดคุยในรายตำบลว่าต้องการอะไรต้องการอย.ไหมหรือต้องการไปตลาดต่างประเทศไหมหรือต้องการเทคโนโลยีแบบไหนวันนี้จึงเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็น อวส่วนหน้าของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับ
ตอนนี้ดู
ณเวลานี้เราก็เดินทางไปเยี่ยมในทุกจังหวัดนะครับผมไปอยุธยาผมไปมหาสารคามเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีอยุธยา แล้วก็หนองคาย สกลนคร กาฬสินธุ์ แล้วก็มาร้อยเอ็ด พรุ่งนี้จะไปปทุมธานี และ จังหวัดอื่นๆ เราก็จะเริ่มทยอยไปให้องค์ความรู้เหล่านี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เป็นอวส่วนหน้าของเรา ก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์ ชวน ยู ทู ที มาเจอกับคลินิกเทคโนโลยีที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ชวน ยู ทู ที มาเจอกับ Science Park ที่อยู่ในแต่ละมหาวิทยาลัย เรามี node ในการทำงานอยู่ทั่วประเทศ เรามีมหาวิทยาลัยอยู่ร้อยกว่าแห่งนะครับ แต่เรามีมหา ยู ทู ที ของเราเนี่ยอยู่ เจ็ดพัน กว่าตำบล ดังนั้นต้องอาศัยเวลานิดหนึ่งครับ
ครับ ทีนี้การเชื่อมโยง
คือในแต่ละตำบลเนี่ยเขามีอัตลักษณ์เขามีสินค้าเขามี พืชพันธุ์ทางเกษตรเนี่ยต่างกันอยู่แล้วนะครับ ที่บางจังหวัดเขาปลูกอะโวคาโดเหลือ ปีนี้ที่นี่เขาปลูกนู่นนี่นั่นเหลือต่างต่างกันอยู่แล้วครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็ใช้ต่างกัน บางคนบางที่บางที่เน้นเรื่องผ้าผ้าไหม บางที่เน้นเรื่องผ้าฝ้าย บางที่เน้นเรื่องการย้อมคราม บางที่เน้นเรื่อง เสื่อกก เสื่อ อย่างต่างๆต่างหากแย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 กกันไปครับ เพราะว่า ความต้องการ ของพี่น้องเราไม่ได้เอาความรู้เดียวไปใช้กับทุกตำบล เรามีโน้ตฮาวเรามีความรู้ทางด้านเทคโนโลยี เยอะแยะในมหาวิทยาลัย เรามีคนเก่งๆอยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วก็หน่วยงานหลักๆของเราก็คอยสนับสนุน แล้วเราก็มีงบประมาณสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับเรามีแผนไหมครับท่านครับ
อ๋อ เราจริงๆแล้วเราเรามีเรามีกลุ่มไลน์ของในแต่ละจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะให้เป็น ยู ทู ที ในแต่ละจังหวัดนะครับ เพื่อที่เราจะได้สื่อสารประสานงานกัน เช่นตำบลนี้ต้องการเครื่องจักสานแต่ตำบลนู้นทำเครื่องจักสานอยู่ เขาก็จะได้ขายสินค้ากัน ตำบลนี้ต้องการเห็ด ตำบลนู้นปลูกเห็ด ก็จะได้เชื่อมโยงกัน เพราะว่าบางบางที่เนี่ยเขาต้องการผลิตภัณฑ์ ซึ่งณเวลานี้เนี่ยมีหลายตำบลนะครับที่เขาต้องการผลิตภัณฑ์ แต่เขาผลิตไม่ทัน เนื่องจากว่าตอนนี้ในทางด้านความรู้ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กการขายของไลฟ์สดต่างๆ ยู ทู ที เจ็ดพัน ตำบลเนี่ยเราได้ให้องค์ความรู้เรื่องนี้ลงไปแล้วนะครับ เราให้องค์ความรู้ทางด้าน Bio Circular และ Green ที่เราเรียกว่า บี ซี จี ไปให้พี่น้องประชาชนแล้ว สิ่งแวดล้อมดีขึ้นแน่นอนนะครับ เหลือแต่ว่าเราต้องพยายามเร่งยอดขายให้เขามากขึ้น แต่การเร่งยอดขายบางทีก็ไปได้มีข้อจำกัดคือกำลังการผลิต ดังนั้นถ้าเกิดมีไลน์กลุ่มมีเรามีทั้งเว็บไซต์ เรามีทั้ง Facebook ของ ยู ทู ที นะครับที่เราจะคอยประสานงานกัน ในแต่ในแต่ละตำบลเนี่ยเราก็มีไลน์กลุ่มของเราเพื่อที่เราจะได้ประสานกันได้ ในความต้องการของแต่ละที่เพื่อให้การผลิตสามารถทำได้ตามความต้องการของตลาดครับ
อีกประเด็นหนึ่ง
ทางมหาวิทยาลัยทำอยู่แล้วนะครับ
อืม
ทางมหาวิทยาลัยจะมีการรายงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเนี่ยเขาเป็นอวส่วนหน้า อวส่วนหน้าในแต่ละจังหวัดจะมีหน้าที่ในการประสานมหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่เข้ามาทำ ในในพื้นที่ของตัวเอง เช่น ราชภัฏร้อยเอ็ดก็ต้องประสานกับ มหาวิทยาลัยอีกสี่แห่งที่เข้ามาทำในพื้นที่ของของร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อมูลแล้วก็เพื่อที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปให้ที่กระทรวง แล้วก็เพื่อที่จะในการนำข้อมูลเหล่านี้ไปให้กระทรวงต่างๆได้ใช้ ที่สำคัญก็คือว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ถ้ามีปัญหาวันนี้เขาก็จะได้พูดคุยกันว่าในการความต้องการของเขาในการเพิ่มมูลค่าของตลาด ในการเพิ่ม ขยายขยายตลาด หรือเทคโนโลยีที่เขาต้องการคืออะไร ในการที่จะสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆตำบลครับผม
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายสนองดมประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีคณะกรรมการจากส่วนราชการระดับจังหวัดและระดับอำเภอเข้าร่วมประชุม การประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมในรอบเดือนที่ผ่านมาอาทิผลการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสถิติการจับกุมด้านการจราจรผลการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติผลการจัดระเบียบสังคมสถานบริการและบ่อนการพนันการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเป็นต้นปิดท้ายข่าววันนี้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยและส่งเสริมวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช้าวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยและส่งเสริมวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินกิจกรรมให้สอดคล้องกับมติในที่ประชุมคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดตั้งเป้าหมายไว้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันแห่งความรักจะรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนขับและคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ภายในสถานศึกษา
น้องพักแว่นแล้ว
เออ
ฮอดใสแล้วฮอดใสแล้ว
จะเฝ้ารถสตาร์ทประทัดสี ข้าวหนึ่งเลย
เอาตำรวจ
ตำรวจถึงจับไปครับพี่เดี๋ยวนี้
เอาเขาว่าถึงจับไปกับขี่
โอ้ยเนาะ อืม
เอาเอาเฝ้ามาเฝ้ามาเพิ่นถา
จ้า
มาซะ
เออเออมาแล้วเนี่ย
ใส่หลักที่บามาแล้ว
ว่าใส่แล้วว่าใส่แล้ว ว่าใส่แล้ว
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นตลกนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะน้องๆวิทยาลัยนาฏศิลป์ทุกคนเรามาจากสภร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
แมน
ถูกจับค่ะไม่ได้ล้างรถ
เรื่องหันก็สิมาสั่งพูดว่าเป็นอย่าง
เป็นอย่างไร
เป็นว่าได้ดื่มถิ่มลงมาเลย
เป็นยังไงมาจับติว
ร้อยครับ
ก็เสียแรงแต่กูเห็นนะมึงทั้งลมทั้งไหวเขา ก็จะจับหนูต่อค้าอย่าจับหนูต่อค้า
เอามาจากต่ออามือ
วันนี้เราจะมาให้ความรู้ นะคะ ความรู้เกี่ยวกับหมวกกันน็อกค่ะ
เออ
วันนี้เราจะเน้นสาระเราไม่เน้นตลกนะคะ
อ่าทุกคนรู้ไหมครับว่าหมวก
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ